สวัสดีครับผมจิ๊กซอว์ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ หนึ่งเดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์ไทยแลนด์แล้ว
อยู่ที่เชียงใหม่ที่เดิมเลย
ครับ
แล้วมีใครไปช่วยเป็นกู้บอลซ้อมไฟต์นี้
ก็มีการเริ่มทีมเหนือพยัคฆ์แล้วก็พวกน้องๆฝรั่งในค่ายครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ก็ร้อยห้าแปดครับ
น้ำหนักปล่อย
ก็ห้าสิบห้าโลครับ
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
ก็บูเตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอด่วนเก้าเก้านะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเลย
ครับ
ครั้งแรก ศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็มวยบูมวยหมัดครับ
อ่าเหมือนกันเลย วันนี้มาเจอกระด่วน
ครับ ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูเราก็ต้องไปอ่านเกมบนเวทีเอา
อ่าก็เหมือนแบบไปแก้ไขตรงนั้นเลยเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อย ที่โฟวินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะน็อกยกแรกครับ
ชนะน็อกมาด้วย เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามนี้ต่อยร้อยเก้าจุดห้า
ร้อยเก้าจุดห้า
อืมโอ้บีบลงมาดิ
ครับ
ถ้าเกิดแล้วสอบหนักแล้วเป็นไงเช้าเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่จุดสองครับ
จุดสองยืดเส้นยืดสายซะหน่อย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ก็ประมาณสี่ห้าโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็ร้อยกว่า
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีครับ